ສະบายดีเนาะลูกค้าเนาะมื้อนี้สิมารีวิวคร่าวๆนิดนึงเนาะตัวปืนลม M3 เนาะปี สองพันยี่สิบสอง นี่เนาะตัวนี้ จะมีอ่าสองสี สีนี้จะเป็นสีเทาดำเนาะตัวนี้จะเป็นสีดำล้วนเลย ตัวนี้จะเป็นอ่าชุดยิงจะเป็นตัว M3 เนาะ M3 เป็นรุ่น Terminator นะตัวนี้ชุดยิงงามหลายดีนะ เราจะเป็นเราเล็กนะเราเป็นอ่าเซ็กอ่า M แปด ตัวนี้นะเราสุดยิงนะงามถังจะเป็นอ่าศูนย์จุดห้าได้ถังจะเป็นถังคาร์บอนเนาะเราจะยาวห้าสิบสามเซนตินะเราจะเป็นเราเล็กล้วนเนาะเซ็ก M แปด นะเรานะกงสนจะเป็นรุ่นอ่า บี เอส เอ นะตัวนี้นะโคตรงามเลยเนาะตัวนี้นะลูกค้าคนใดสนใจก็ติดต่อมาหาได้นะตัวนี้นะราคาคร่าวๆอยู่ที่สิบห้าล้านเนาะได้เครื่องครบชุดเลยได้ทั้งกล่องสูบนะได้กับในลูกพร้อมนะอ่าต่อไปจะเป็นตัวนี้กระบอกนี่จะเป็นตัวดำลวดเลยนะไปมักสีดำลวดเลยก็เอาตัวนี้ก็ได้นะตัวนี้เราก็เป็นอ่าเซ็ก M แปด นะตัวนี้นะเราเป็นเราเล็กนะตัวนี้นะแปดเกียร์นะตัวนี้นะสุดยิงชิ้นกับ M สาม นะจะมีหน้าต่อนะนี่นะตัวนี้จะเป็น power นะบอลแดงๆนี่จะเป็นบอลล็อกไก่นะล็อกไก่อัดเสียงนะถอดได้นะตัวนี้เรานะตัวนี้อัดเสียงกระบอกสีดำนี่ก็ราคาอยู่ที่คร่าวๆสิบห้าล้านนะได้เครื่องครบชุดเลยตัวนี้นะสุดดีมีแม็กใส่ลูกนะใส่ได้สิบเอ็ดลูกนะตัวนี้นะนี่แม็กใส่ลูกลูกค้าคนใดสนใจอยากได้เรา M สาม ก็ติดต่อมาหาได้นะยังมีพร้อมขายให้นะตัวนี้จะเป็นเราอ่า ที เค ฮ่องกงนะนี่นะเรา M สาม มันเขาจะเจาะเป็นสองหูนี่นะหูหนึ่งจะเป็นเบื้องนี้หูหนึ่งจะอยู่เบื้องนี้นะเรา M สาม มันจะต่างกับเรา F X นะ ລູກຄ້າຄົນใดสนใจก็ติดต่อมาหาได้นะ ติดต่อมาหาได้เนาะ ลูกค้าเอาเขาก็จะเอาไปปรับไปยิงให้เนาะอยากได้ระยะประมาณร้อยเมตรบ่หรือว่าเจ็ดสิบแปดสิบเมตรเขาสิสิไปยิงให้เนาะไปยิงเฮ็ดวิดีโอส่งให้แล้วเราจึงส่งให้นะ นี่ ตัวนี้เด้ ตามนี้เด้อลูกค้าคนใดสนใจก็ติดต่อมาหานะเครื่องก็เอาเข้ามาบ่ได้หลายนะ เดี๋ยวนี้ยังมีแต่สองกระบอกนี่นะ